นะคะ เจอกันในคลิป ที่ สิบเก้านะคะเพื่อนๆ คลิปที่สิบเก้าของดอยลี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สามก่อนนะคะเพื่อนๆ เอ็กลงนะคะ <laughs> ตรงนี้จะเป็นโซ่ห้านะคะ จะเป็นตัว แมวอันกระไดเนาะ โอ้ย โซ่ห้า นะคะ ในลูกสับปะรด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็มาทำหลักตรงนี้ แถวนี้สิบเก้านะคะ อ่า ใช่ แถวนี้สิบเก้า แถวกั้นนะคะ ให้วันหาตั้งกล้องให้มันได้เห็นชัดๆก่อน เสร็จแล้วให้โซ่สามนะคะเพื่อนๆ โซ่สามมาเอ็กลง นะคะ ข้างดอกพุดเหล่านี้นะคะ เสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่ห้า สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า ทำหลักหนึ่งหลักกลางใจดอกพุดเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็โซ่สาม ทำหลักอีกหนึ่งหลักนะคะ ที่เดิมนะคะ ที่เดิม เสร็จแล้วก็โซ่สาม ทำหลัก นะคะ ถัดไปตรงนี้นะคะ ตรงช่องว่างของดอกพุดนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม ทำหลักตรงนี้ ใจกลางดอกพุดฝั่งนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม ทำที่เดิม หลักที่เดิมอีกหนึ่งหลักอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เป็นโซ่ห้า เอ็กลง เสร็จแล้วให้โซ่สาม อ่า ทีนี้ก็มาทำ แถวกั้นนะคะ หลักกั้นเรา นะคะ นะคะ งาน ลูกสับปะรดจะไม่มี จะไม่มีห่วงแล้วนะคะในรอบนี้ แถวกั้นทำเหมือนเดิมนะคะแถวกั้นทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วให้โซ่สามนะคะหลังจากเสร็จแถวกั้นในโซ่สาม เอ็กลงก่อนนะคะ เอ็กลง ที่โซ่โซ่ข้างแถวกั้นเรานะคะเสร็จแล้วค่อยขึ้นโซ่ห้านะคะ แล้วค่อยพันหัวเข็ม มาทำหลักในช่องกลางดอกพุดนะคะหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม ลงที่เดิมอีกหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ให้โซ่สาม พันหัวเข็มมาทำหลักตรงกลางนี้หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สามนะคะ ทำหลักซ้ำที่เดิมอีกหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มมาทำหลักใจกลางดอกพุดฝั่งนี้นะคะหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม ลงที่เดิมอีกหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ให้โซ่ห้า เอ็กลงนะคะเอ็กลงเสร็จแล้วก็ให้โซ่สาม อ่าแล้วก็มาทำหลักกั้นอย่างนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นแถวที่สิบเก้านะคะเพื่อนๆ อ้าว แม่ออนขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แถวที่ยี่สิบอ่าแม่ออนเราก็คุยกันแล้วนะคะคลิปต่อไปเรามาเจอกันตอนที่เราแบ่งแยกนะคะ เราจะแบ่งอ่าแบ่งแขน แบ่งช่วงแขนช่วงคอนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆคลิปนี้แม่ออนขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ